รายการอมตะบ้านโหรกับอาจารย์วิโรจน์โหรา
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูนันนะคะ หมอนันอนันตนาคะนะคะ ในรายการอมตะบ้านโหรกับอาจารย์วิโรจน์โหรานะคะ ในช่วงรายการของหมอนันชี้ดวงนะคะ วันนี้หมอนันก็นะคะจะทำการเช็คดวงนะคะ ให้กับทุกท่านนะ ในแต่ละราศีนะคะ ด้วยไพ่ชุดนี้ค่ะ ทิพย์เทวี นะคะ เราจะทำการเช็คดวงกันนะคะ ว่าแต่ละราศีในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็จะดูตั้งแต่ช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ นะคะ เช็คดวงในช่วงช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เรามาเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวขอเรียงไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้จะทำนายชุดนี้นะคะ จะทำนายดวงของแต่ละราศีนะคะ กินเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วของเราก็กุมภาพันธ์นะคะ วันที่หนึ่งกุมภาก็จะถึงประมาณวันที่ยี่สิบแปดกุมภานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะมาดูกันว่าไพ่ทิพย์เทวีของครูเนี่ยนะคะ จะแนะนำหรือว่าจะชี้แนะอะไรนะคะ คือเริ่มต้นเนี่ยครูต้องบอกก่อนของครูเนี่ยจะเริ่มที่ราศีเมษก่อนนะคะ เป็นราศีแรกนะ คือใครที่เรียนในเรื่องของศาสตร์การพยากรณ์หรือการดูดวงนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ยจะต้องทราบอยู่แล้วว่าราศีเมษเนี่ยถือว่าเป็นลัคนาของดวงเมือง รวมถึงดวงโลกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะเริ่มราศีแรกที่ราศีเมษก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นในใบแรกของราศีเมษนะคะ นะคะ ไพ่บ่งบอกถึงว่าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษจะเฮงจะปังจะดังจะรวย นะคะ การเงินจะสะพัด เงินทองจะวิ่งเข้า เขาเรียกว่าหยิบจับอะไรได้เป็นเงินเป็นทองไปหมด มีโอกาสมีโชคลาภนะคะ เห็นเงินเห็นทองในช่วงนี้เลยสำหรับชาวราศีเมษ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกุมภาไปเนี่ยนะคะ ใครที่ติดขัดในเรื่องเงินเงินทองทองอยู่ ก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะ จะกู้จะทำอะไรก็จะเห็นเงินเห็นทองมากขึ้น อ่านะ ถ้าติดขัดก็จะดีขึ้นนั่นเอง มีโอกาสมีโชคนะ หยิบจับอะไรก็เห็นเป็นเงินเป็นทองได้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ชาวราศีพฤษภค่ะ อ่า ชาวราศีพฤษภ ไพ่บอกว่าในช่วงนี้นะคะ คุณทำอะไรก็ตามเนี่ยนะ ถือว่าโชคดีนะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณ นะคะ เขาเรียกว่าไม่เหนื่อยคนเดียวนะ แต่ถ้าให้ดีนะ พยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เป็นผู้หญิง ในบางคนถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะมีเขาเรียกนารีอุปถัมภ์นะ จะมีคนให้การช่วยเหลือที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ หรือบางคนถ้าเป็นเด็กๆ อ่า บางคนก็อาจจะไม่เด็กแล้วก็ได้นะคะ ก็อาจจะมีคุณแม่ดูแล support ช่วยเหลือนะ หรือคนที่ทำงานก็จะเขาเรียกว่ามีเจ้านายนะคะ หรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยแหละ ที่คอยช่วยเหลือชี้แนะนะคะ หรือคอยผลักดันนะคะ เพราะนั้นช่วงนี้ก็คือชาวราศีพฤษภก็จะดีในเรื่องของการมีเกณฑ์คนให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์นั่นเอง อันนี้นะครูแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่บอกว่ายังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่เลยครูแนะนำนะ ให้ไปไหว้ขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระแม่ธรณีนะคะ พระแม่ธรณีบีบมวยผม ที่ไหนก็ได้ค่ะนะคะ ที่ไหนก็ได้ที่เรานึกถึงนะ พอพูดปุ๊บเรานึกถึง คือจิตเราอะสัมพันธ์กับท่านณที่ใดก็ตามนะคะ ที่จิตเราสัมพันธ์ถึงไปไหว้ขอพรท่านเลยนะคะ ใบต่อไปค่ะ สำหรับชาวราศี เมถุน นะคะ ชาวราศีเมถุนเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เริ่มกลับมามองย้อนถึงตัวเองมากขึ้น จากอดีตเนี่ยอาจจะแบบเป็นคนที่แบบแคร์สังคมนะคะ หรือทำอะไรคิดถึงแต่คนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ผลที่ตอบกลับมามันไม่ได้ใจอะนะ มันไม่โดนใจตัวเองอะนะคะ เพราะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ไพ่บอกว่าทำอะไรก็ตามให้คุณกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเคยเขาเรียกว่ามีปัญหาอาเช่นอกหักรักคุดนะ เพราะว่าแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากเกินไป คิดถึงแต่คนอื่นมากเกินไปนะคะ ทำให้ตัวเองเขาเรียกเจ็บใจนะ เจ็บจิต เจ็บใจ ป่วยไข้นะคะ หรือชีวิตติดขัดสะดุดได้ ไพ่แนะนำเลยค่ะว่าให้คุณกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเอง หรือมองตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ให้รักตัวเองมากขึ้น อยากทำอยากได้อะไร ต้องทำด้วยตัวเอง เออ มันเหนื่อยหน่อยแค่นั้นเอง เพราะว่าสำคัญคือตัวเราเอง และให้เชื่อมั่นในตัวเองให้มากขึ้น จะดีขึ้นได้นะคะ ต่อไปนะคะสำหรับไพ่ชาวราศีกรกฎนะคะไพ่ทิพย์เทวีท่านแนะนำว่าในช่วงนี้นะคะชีวิตคุณอาจจะมีอะไรที่แปลกใหม่เข้ามานะคะหรือจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะในขณะเดียวกันอาจจะมีเกณฑ์การย้ายโยกย้ายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานได้ไหมได้สถานที่ตั้งนะคะหรือแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือการพบเจอคนที่ไม่จริงใจนะคะไพ่จะบอกเลยการพบเจอคนที่ไม่จริงใจนะคะนะ อาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่าตีสองหน้าเข้าหาคุณหรือเล่นละครเข้าหาคุณหรือคนคนนี้บางทีอ่ะสิ่งที่คุณเห็นน่ะนะคะภาพที่เขาแสดงออกกับสิ่งที่มันเป็นจริงๆในจิตใจเขาอ่ะมันอาจจะไม่เหมือนเดิมหรือเขาเรียกว่าไม่เหมือนกับที่คุณเห็นนะคะไม่เหมือนกับที่คุณเห็นในขณะเดียวกันคุณเองช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะในเรื่องของอารมณ์ที่มันแปรปรวนง่ายนะคะอารมณ์แปรปรวนง่ายนะหรือเขาเรียกว่า มีปัญหาในเรื่องต่อมต่างๆในร่างกายที่มันส่งผลให้เรา แบบจิตใจไม่ค่อยนิ่งไม่สงบเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะเพราะนั้นไพ่ก็ถือว่าเป็นการเตือนในระดับหนึ่งนะแล้วก็ใครที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้อาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจอย่างที่บอกไปเพราะนั้นก็จะคบใครหรือจะทำอะไรให้ใครหรืออะไรยังไงก็ตามให้ชั่งใจวัดใจตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปชาวราศีสิงห์ค่ะ โอ้ชาวราศีสิงห์นะคะเดือนกุมภาเนี่ยนะคะจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อะไรอย่างเงี้ยให้คุณเอ่ยให้คุณพูดนะคะหรือให้คุณแสดงออกบอกให้คนรู้นะคะมีโอกาสจะได้รับสิ่งนั้นกลับมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองหรือเรื่องโอกาสต่างๆเรื่องหน้าที่การงานนะคะหรืออะไรที่คุณอยากได้หรือหวังหรือปรารถนามีเกณฑ์ที่จะมีคนให้โอกาสหยิบยื่นสิ่งต่างๆถ้าติดขัดเรื่องเงินนะคะก็จะได้รับเงินได้รับทองนะคะอาจจะมีเกณฑ์มีโชคฟุกได้รับโอกาสดีๆทีนี้ตรงนี้เนี่ยไอ้คำว่าได้รับโอกาสดีๆเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณจะรับด้วยหรือเปล่า นะไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสแต่ถ้าคุณไม่รับอันนี้ก็คือมันอยู่ที่ตัวของคุณเองถูกไหมแต่โอกาสมันมีให้คุณเห็นไงแต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะรับหรือไม่รับด้วยนะคะถ้าไพ่ใบนี้ก็จะแนะนำเลยว่ามีโอกาสที่จะมีเรื่องดีๆมีสิ่งดีๆให้เราเปิดใจให้กว้างขึ้นและรับในสิ่งนั้นกลับมานะคะมาสานต่อมาทำต่อมันก็จะทำให้มีเรื่องดีๆได้นะคะ ราศีกันค่ะช่วงนี้ราศีกันจะเหนื่อยนิดนึงนะ อาจจะถูกจับผิดถูกเพ่งเล็ง นะคะถ้าชอบใครรักใครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นได้แค่จ้องจ้องมองมองเล็งเล็งไว้เฉยๆนะคะเพราะนั้นในช่วงนี้ทำอะไรก็จะรู้สึกว่าอึดอัด เหมือนขาดอิสระ นะคะเขาเรียกว่าได้แต่มองได้แต่ดูเช่นอยากได้อะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะไปมองรถไว้คุณอยากได้รถรุ่นนี้แต่ช่วงนี้บอกเลยดูไปก่อน นะคะ อาจจะเป็นช่วงของการสำรวจหาดูนะคะ หาข้อมูลต่างๆไปก่อนนะคะ ยังไม่สามารถจิบเขาเรียกว่าหยิบจับต้องสัมผัสได้นะคะ อาจจะเนี่ยดูข้อมูลต่างๆนะ search ไปอินเทอร์เน็ต Google นะคะ มือถุงมือถืออะไรเงี้ย หาข้อมูลต่างๆไปก่อนนะคะ ส่วนราศีตุลค่ะนะกุมภาเหนื่อยหน่อย อันนี้บอกเลยนะคะ ต้องระวังปัญหาเรื่องดวงตาสายตานะคะ ต้องระวังปัญหาเรื่องสายตาเนาะ อาจจะเหนื่อยหน่อย อะไรที่คิดอะไรที่หวังนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรือเราตั้งเป้าไว้นะคะ อาจจะเขาเรียกว่าขาดอิสระต่างๆ ทำอะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจนะ หรือถูกจำกัดขอบเขต จำกัดหน้าที่ จำกัดสิทธิ์ต่างๆ ไปไม่ได้ ทำไม่ได้ อย่างเงี้ยนะคะ ไม่สำเร็จอย่างที่เราคิด หรือใครมาบอกอะไรต่างๆนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราได้ยินมาก็ได้นะคะ สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงนะสำหรับไพ่ใบนี้นะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ให้ไปเขาเรียกว่าให้อาหารนกหรือปล่อยนกนะคะ ปล่อยชีวิตสัตว์ที่เขาถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวให้ได้เป็นอิสระก็จะดีนะคะ ราศีพิจิกค่ะ ช่วงนี้สบายๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้สบายๆ อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือต้องคอยไปขันอาสาช่วยเหลือคนอื่นนะในช่วงนี้นะ แต่ถามว่าสบายๆไหม ก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ สามารถใช้ชีวิตได้นะ พบเจอคนอายุน้อยกว่ามีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร เรื่องของเด็กๆต่างๆเข้ามานะคะ วุ่นวายกับเรื่องตรงนี้นิดนึง แต่ไม่ใช่ปัญหาหลักหรือปัญหาใหญ่นะคะ แล้วก็ต้องไปขันอาสาช่วยเหลือคนอื่นจะดีนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับไพ่ชาวราศีธนู ธนูช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์บ้าน เรื่องบ้าน อาจจะมีเกณฑ์การทำการซ่อมแซมนะคะ การทำการซ่อมแซมในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะ อาจจะมีปัญหาเช่นปลวกมดมอดแมลงขึ้นบ้านนะคะนะ หรือว่าต้องรื้อต้องทำต้องซ่อมอะไรอย่างเงี้ยในส่วนต่างๆของบ้านนั่นเอง แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยถ้าทำอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะคะ สิ่งที่คุณตั้งเป้าหรือหวังเอาไว้เนี่ยอาจจะมีการเลื่อนนะคะ อาจจะมีการเลื่อนนะ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เรากำหนดระยะเวลาอะไรไว้นะคะ รวมถึงเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆต้องระวังด้วย อาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาดหรือเสียหายนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องบางเรื่องทำให้เราเกิดการเสียใจเสียความรู้สึกได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้นะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ครูก็จะแนะนำนะ ให้ไปเขาเรียกว่าทำบุญซื้อที่ถวายวัดก็ได้นะคะ หรือว่าถวายปัจจัยในเรื่องของการสร้างนะคะ สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏินะคะ สร้างเสานะนะลงเสาเอกเสาเข็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปร่วมถวายปัจจัยตรงนั้นซื้ออิฐหินดินทรายถมที่นะคะ ก็ได้ แต่ถ้าที่บ้านถ้าเกิดบ้านมีปัญหาอะไรเงี้ยก็แก้ไขไปนะคะ ก็จะดีนะ ไอ้ที่มันหนักมันก็จะเบานั่นเองนะคะ ส่วนราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรนะคะ กุมภาไปคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางที่มากขึ้นนะคะ ชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ ให้ระวังปัญหาเรื่องขาเท้าแข้งขานะคะ เดินการเดินเหินเนาะขาจะปวดจะเจ็บจะเมื่อยนะคะรองเท้ากัดเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนรองเท้าใหม่หรือซื้อรองเท้าใหม่เกิดขึ้น เพราะนั้นถ้าจะเปลี่ยนนะคะ หรือจะอะไรก็ตามเนี่ยทำทำไปเลยในเรื่องของรองเท้านะคะ เปลี่ยนรองเท้าใหม่หมั่นนวดเท้าแช่น้ำอุ่นหน่อยเพราะเท้าคุณจะมีปัญหานะ อาจจะ ขาชาเป็นตะคริวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะจะมีเกณฑ์การเดินทางต่างๆ ชีวิตจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเข้ามานะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะ แก้ก็คือเปลี่ยนรองเท้าใหม่นะคะ การเปลี่ยนรองเท้านะคะ คือซื้อแล้วก็ทิ้งคู่เก่าเลยนะ ถ้าเกิดซื้อเข้ามาแล้วเราไม่ได้ทิ้งคู่เก่า มันหมายถึงการที่เราซื้อเพิ่มสะสมเพิ่มค่ะนะ แต่ถ้าการเปลี่ยนก็คือของเก่าไม่ใช้แล้วก็ใช้ของใหม่ไปเลย คือเปลี่ยนไปเลยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับชาวราศีกุมว้าว ว้าวมากค่ะว้าวค่ะ ราศีกุมช่วงนี้เห็นเงินเห็นทองนะ มีโชคมีลาภนะคะ นะคะ ได้เทวีแห่งโชคลาภเลยนะ มีผู้หญิงช่วยเหลืออุปถัมภ์ค่ะ ผู้หญิงให้เงินให้ทองใช้ หรือผู้หญิงอ่ะเป็นคนชี้ช่องบอกทางให้คุณเห็นตังค์ นะ ดีค่ะ บอกเลยว่าดี ให้ไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะ ดีมากๆนะคะ อ่า ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ร่วมหุ้นนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆนะ อาจจะมีเกณฑ์การลงทุนการทำธุรกิจ นะคะ เรื่องของการค้าขายนะคะ เซ็นสัญญาต่างๆเกิดขึ้นได้ ทำงานทำอะไรก็ตามในช่วงนี้อย่าทำคนเดียว จะต้องมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าได้รับการร่วมไม้ร่วมมือจากคนอื่นด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เป็นคนขี้เหงา เออ เกิดทันไหมเนี่ย <laughs> นะคะ เพลง เพลงอะไรนะ คนขี้เหงาใช่ไหม เกิดทันกันหรือเปล่า อ่า นะคะ นะ ราศีมีนปกติก็เป็นคนขี้เหงาอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นลักษณะของราศีของปลาคู่นะคะ แต่มันจะมีความย้อนแย้งในความคิดของตัวเองด้วยนะคะ เพราะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมีนให้ระวังความเหงานั่นแหละจะทำให้คุณเกิดปัญหานะคะ ในเรื่องของรักๆใคร่ๆ ถ้าคนมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องระวังปัญหาของมือที่สามนะคะ มีอะไรให้พูดคุยกันละกันนะคะ มันจะเป็นเรื่องดีนะ คือพูดคุยกันเคลียร์กันก็จะมีสิ่งต่างๆที่ดีเข้ามาได้นะคะ ค่ะ ในเรื่องของการพยากรณ์นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับไพ่ชุดทิพย์เทวีเนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจอยากศึกษานะคะ นะ สามารถทักครูเข้ามาได้นะคะ ทักครูเข้ามาได้นะ สนใจอยากเรียนไพ่ทิพย์เทวีชุดนี้ ไพ่ชุดนี้มีทั้งหมด หกสิบเก้า ใบนะคะ อ่านง่ายใช้งานง่ายนะคะ สนใจก็ทักครูเข้ามาแล้วกัน ครูมีสอนทั้งสองแบบ คือแบบที่หนึ่งก็คือแบบออนไลน์นะคะ ออนไลน์ก็คือว่าเรียนที่ไหนก็ได้ สามารถเรียนได้ทุกที่ ดูย้อนได้ตลอดเวลา กับแบบที่สอง ก็คือมาเจอครูเองนะคะมาเจอมามาเรียนกับครูเป็นๆเลยตัวเป็นๆเลยนะคะเจอกันได้ที่สำนักนะคะสำนักเอกชัยสามสิบนะคะนัดวันนัดเวลากันแล้วก็มาเรียนได้เรียนจบสามารถขอใบประกาศใบวุฒิได้นะคะไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่ครูทำเองนะ นะคะไพ่ชุดทิพย์เทวีเนี่ยปลุกเสกโดยอาจารย์วิโรจน์โหรานะคะไพ่ชุดนี้ครูทำเองอ่านง่ายค่ะนะคะไม่ยากเลยนะสนใจก็ทักมาก่อนจบรายการนะคะนะคะครูขอฝากอันนี้ไว้หน่อยนึงนะคะ น้ำหอมค่ะรุ่นนี้นะคะ เป็นลูกกลิ้งด้วยนะ ใช้ง่าย อืม หอมนะคะกลิ่นหอมชื่นใจเลยนวลดีนะคะ หอมมีเสน่ห์อันนี้เป็นน้ำหอมนะคะรุ่นขุนแผนชมตลาดนะคะใช้นิดเดียวกลิ่นหอมติดทนนานทานะคะตามจุดต่างๆนะคะจุดสำคัญต่างๆนะคะหลังหูนะคะซอกคอนะคะข้อพับต่างๆนะคะสามารถทาทาได้เลยอยู่ทนกลิ่นหอมทนหอมนานนะคะอันนี้ราคาพิเศษเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจทักมานะคะเป็นมูสายขาว นอกจากหน้าจะงามกลิ่นกายก็ต้องหอมด้วยนะคะอันนี้ช่วยคุณได้นะคะปลุกเสกโดยอาจารย์วิโรจน์โหรานะคะโอเคค่ะก่อนจบรายการครูจะขอฝาก เลขมงคลนะคะสำหรับเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะอันนี้ไหนี้นะคะเป็นไหที่ลงอักขระณรักโชคเหมาะกับพวกที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือใครที่ไม่เคยมีโชคนะคะมาลงตรงนี้ก็เสริมได้นะคะอ่ะอันนี้ครูจะขออนุญาต ครูอาจารย์ขออนุญาตปู่นะคะนะขอเลขมงคลเลขเด็ดๆค่ะ อ่ะครูขอสักห้าตัวแล้วกันขอสักห้าลูกนะปิงปองสักห้าลูกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่โชคใครโชคคนนั้นนะคะขอใบที่หนึ่งค่ะลูกที่หนึ่งได้เลขสามค่ะเดี๋ยวครูขอจดไว้ก่อนเลขที่หนึ่งนะคะใบที่หนึ่งเลขสามค่ะ ลูกที่สองนะคะ อ่าเลขแปดค่ะ นะคะ มาต่อมาค่ะลูกที่สามนะคะ อุ๊ยได้เลขห้าค่ะ ขออีกสองลูกนะคะ ลูกที่สี่ ได้เลขหนึ่งค่ะ ดูซิจะมีเลขซ้ำไหมเนี่ย อ่าลูกที่ห้านะคะ ปู่ให้โชคลูกๆนะให้ลูกหลานนะปู่นะ ได้เลขสองค่ะไม่ซ้ำกันเลยนะคะเพราะนั้นนะคะ อ่าลูกปิงปองให้โชคของเรานะคะมีทั้งหมดห้าลูกนะคะก็ไปจับคู่กันเอาเองแล้วกันประกอบไปด้วยเลขสามนะคะเลขแปดนะคะ เลขห้า เลขหนึ่งนะคะ และเลขสอง ห้าตัวนี้นะคะ ไปจับคู่เอาเอง ใครชอบเลขไหนก็ไปจับเอานะคะ ขอให้มีโชค ร่ำรวยเงินทองนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ กันทุกคนนะคะ สำหรับคนที่ได้ชมรายการนี้นะคะ ก่อนจบรายการอย่าลืมนะ กดติดตามกระดิ่งนะคะ ที่ช่องอมตะบ้านโหรกับอาจารย์วิโรจน์โหรานะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันอีกนะคะ ในคลิปถัดไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูนันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ